อาหารเย็นป้านะเนี่ย ป้าทำ เอ่อ ซอสกินกับสปาเกตตี้ เลิกงานมาก็รีบทำเพราะว่า หิวไง ใส่หมู ฝรั่งเขาใส่แค่มะเขือเทศเรากินไม่ได้หรอก สปาเกตตี้ก็ต้มไปแล้ว ต้มไปแล้วคนกินยังไม่มาสักคนเลย <laughs> กินด้วยกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าจะกินสักหน่อยละ ก็อร่อยอยู่นะ ต้มแบบนี้แล้วก็ไปผัดนะ บางครั้งอะ ผัดเหมือนผัดซีอิ๊วผัดไทยอะไรก็ได้ใส่ไก่ใส่ มะเขือเทศ แต่ถ้าลุงแกจะชอบแบบนี้ ถ้าแกทำกินเองแก แกก็ซื้อแค่ซอสมะเขือเทศอะ แล้วมาอุ่นแล้วก็ตักราดสปาเกตตีกินแบบนั้น แต่ว่า เราคนไทยเรากินด้วยไม่ได้นะ เออเราจะต้องมีหมู มีไก่ ใส่แบบเนี้ย ใส่กับซอสมะเขือเทศเนี่ย เราต้องมีแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญนะ อาจจะมองไม่เห็นหรอก ซอสมะเขือเทศ เปรี้ยวเปรี้ยว ไอ้ที่เห็นเม็ดๆนี่คือหมูนะ หมูสับ ที่สำคัญเนี่ยต้องใส่พริกด้วยนะ ถึงจะอร่อย ป้าก็ใส่พริกไปด้วย เดี๋ยวก็ได้เวลา กินซะหน่อยละ หิว แค่นี้ก่อนนะคะ